九界生魂断天修筑肉身，不灭的神魂，续约了心肠。谁铁起听着破天烟雨百年风波。我不再沉睡，战魂雨永不退，苦练修为，奋勇成就神威，威压万古挡不住。我前进脚步，飞身同生，无天劫破除，主宰这命数，让出天，让黄泉，让万物还我盛世的孤独。我不再沉睡，战魂雨永不退，苦练修为，奋勇成就神威，威压万古挡不住。我前进脚步，飞身同生，无天劫破除，主宰这命数，让出天，让黄泉，让万物还我盛世的孤独。
เสินอู่เทียนจุน
ฟางฮุยเฟิง ให้เวลาเจ้าหนึ่งอึดใจ คุกเข่าลง หรือไม่ก็ไปตายซะ
โอ้นึกว่าเป็นยอดฝีมือจากที่ไหนที่แท้ก็คนที่ไม่กล้าสู้หน้าคนอื่นด้วยโฉมหน้าที่แท้จริง ข้าอยากเห็นเสียจริงๆว่า ในเวลาหนึ่งอึดใจเจ้าจะทำให้ข้าคุกเข่าลงหรือตายได้ยังไง
คนชั่วต่ำช้าแบบนี้ให้ข้าจัดการเขาเสียเถอะ เฮ้ย ตายเสียเถอะ
หักเมฆานิน เจ้าคนคุยโวไร้ยางอายเกรงว่าคงไม่รอดซะแล้ว
เฮ้ย โย้ย
หนวกหูจริง
ภายในพริบตาผู้อาวุโสก็
คนคนนี้เป็นยอดฝีมือจากแห่งใด
คนคนนี้มีประวัติความเป็นมาอย่างไง ล้มผู้อาวุโสระดับอภิญญาขั้นหกในกระบวนท่าเดียว แต่ว่า ด้วยพลังยุทธระดับอภิญญาขั้นแปดของข้าก็ไม่เห็นจะต้องเกรงกลัว ยิ่งกว่านั้น ข้ายังมีท่าไม้ตาย ยันลึกลับที่คนคนนั้นให้ข้าข้ายังไม่ได้ใช้เลย
หมดเวลาหนึ่งอึดใจแล้ว
<laughs> หมดเวลาหนึ่งอึดใจแล้ว ข้ายังไม่ได้คุกเข่าลง ซ้ำยังไม่ ไม่มีทาง ข้าไม่มีทางแพ้หรอก ข้ายังมียันอยู่
เจ้าคุกเข่าแล้ว และตายไปแล้ว ก่อนจะตายยังพร่ำบ่น สำนักเมฆาเขียวยังมีคนสร้างยันได้เหรอ <laughs> น่าสนใจดีนะ เสียดายที่เจ้าไม่พูดแต่แรกมิเช่นนั้นไว้ชีวิตเจ้าก็ใช่ว่าจะไม่ได้ พวกเจ้าล่ะ เลือกจะคุกเข่าหรือว่าตาย หรือว่าจะตายในท่าคุกเข่า
อาจารย์ตายไปแล้ว ตายไปแล้ว ตายไปในชั่วพริบตาเดียว
หมดเวลาหนึ่งอึดใจแล้ว
พวกข้ายอมสวามิภักดิ์
พวกข้ายอมสวามิภักดิ์
แล้วพวกเจ้าล่ะ
พวกข้ายอมสวามิภักดิ์
พวกข้ายอมสวามิภักดิ์ นี่พวกเจ้า
นึกไม่ถึงเมื่อหลินไปจะพูดจาปกป้องข้า เซียวเฉินเอ๋ยเซียวเฉิน ความสัมพันธ์เจ้าในเมฆาเขียวก็ไม่ได้แย่ถึงขนาดนั้น ลุกขึ้นมากันเถอะ
เยอะ
ต้วนซือเหลียงฝากเจ้าด้วยนะ
เยอะเป็นอาจารย์กับผู้อาวุโสไท่ซ่าง อาจารย์ไม่เป็นไรใช่ไหม จูเทียนจุนคนนี้เป็นใครกันแน่ สังหารฟางฮุยเฝิงในกระบวนท่าเดียว อีกอย่างดูท่าทางอาจารย์จะสวามิภักดิ์ต่อเขา
ศิษย์แห่งสำนักเมฆาเขียวจงฟัง นับจากวันนี้ไปสำนักเมฆาเขียวเราจะอยู่ภายใต้อานัตผู้อาวุโสจูเทียนจุน จูเทียนจุนจะเป็นทุกอย่างของสำนักเมฆาเขียว หากมีใครขัดขืนสังหารไม่ละเว้น ขอรับ ความรุ่งโรจน์ของสำนักเมฆาเขียวจะมาถึงแล้ว
เทพเขากระบี่ ก็อีแค่สำนักเมฆาเขียวกระจอก นึกไม่ถึงว่าผู้อาวุโสจะพ่ายแพ้
คิดไม่ถึงว่าเจียงเหมิงจะเป็นทายาทสกุลเจียงที่ยังหลงเหลืออยู่ที่นี่
ครั้งนี้เพราะข้าประมาทไป ข้าคิดว่าเจียงเหมิงแค่มีพรสวรรค์โดดเด่น กลับคิดไม่ถึงเลยว่าจะเป็นทายาทสกุลเจียงแห่งโลกเบื้องบน
เอ้ยเพียงแต่ลำบากท่านผู้อาวุโสที่กายหยาบถูกทำลายหากไม่มีวิชาลับเขาเทพกระบี่ บัดนี้ข้าคงตายไปนานแล้ว
สิ่งที่เขาเทพกระบี่พึ่งพาที่สุดไม่ใช่วิชากระบี่แต่เป็นวิชาลับต่างหาก ปิดผนึกจิตสำนึกรู้ของตนไว้ในวิญญาณแห่งกระบี่ได้ท่านผู้อาวุโสการสร้างกายหยาบขึ้นใหม่ต้องใช้พลังเลือดเนื้อนับหมื่นข้าจะล้างบางสำนักเมฆาเขียวสร้างกายหยาบให้ท่านใหม่
ดี จิตสำนึกรู้ของข้าไม่มั่นคงขอตัวไปก่อน
เฮ้อสร้างกายหยาบขึ้นใหม่พลังเลือดเนื้อนับหมื่นจะสิ้นเปลืองกับขยะอย่างเจ้าได้ยังไง หืม
อาจารย์สำนักเมฆาเขียวให้คนส่งสารมา เขียนไว้ว่า เออเขียนไว้ว่า
เขียนว่าอะไรว่ามา
ให้เราสวามิภักดิ์ต่อสำนักเมฆาเขียวมิเช่นนั้น จะสังหารไม่เว้น
ข้ารู้แล้วล่ะเจ้าออกไปเถอะ
ขอรับ
สำนักเมฆาเขียวอยากให้เขาเทพกระบี่ยอมสวามิภักดิ์หรือว่า หรือพวกเขาเข้ากับสกุลเจียงแล้ว ผู้อาวุโสทั้งสองรีบมาพบโดยด่วนมีเรื่องสำคัญจะหารือ
ท่านพ่อ สีหน้าดูไม่ค่อยดีเลยเออไม่เป็นอะไรใช่ไหม
พี่เซียวเฉิน วันนั้นเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่ สกุลเจียงนั่นหมายความว่ายังไงแล้วก็สองคนนั้นที่จะพาข้าไปล่ะ
ข้าก็ไม่รู้ แต่เจ้าไม่ต้องห่วง ขอแค่มีข้าอยู่ จะไม่มีใครพาเจ้าไปได้
<laughs> พี่เซียวเฉินพลังยุทธของท่านฟื้นคืนมาได้ยังไงกัน
ข้าก็ไม่รู้เหมือนกันพอตื่นขึ้นก็รู้สึกว่าร่างกายเปลี่ยนไปด้วยกำลัง คงเป็นดังสุภาษิตได้โชคเพราะเคราะห์กระมัง
ท่านไม่บอกข้าก็ช่างเถอะ
ตอนนี้ยังบอกประวัติข้าไม่ได้ รอข้ากลับมารุ่งโรจน์อีกครั้ง ข้าจะต้องบอกความจริงทั้งหมด กับเจ้าไปแน่
แต่ว่าพี่เซียวเฉิน ท่านยังคงต้องระวังคนที่ลอบทำร้ายท่าน
อืม ข้ารู้แล้ว เจ้าพักก่อนเถอะพรุ่งนี้ข้าค่อยมาเยี่ยมเจ้า
อืม
เซียวเฉิน
当重生再临，人世破天惊，热血撞破坚冰，玉体觉醒，逆境险境，捍卫挚爱之名，八面伏击，不破我罢手独行，困兽的斗跳，我棘手，嘿嘿，别走，来来，看拳江红随天地腐朽，不败，一路带火花雷鸣走。我不再沉睡，战魂云永不退，苦练修为，奋勇成就神威，威压万古挡不住。我前进脚步，飞身同 Shenwutianzun 破除，主宰着命数，让诸天，让花雀，让万物还我盛世的国度。